สี่ลัคนาราศีนี้ดาวคู่สมพลควงคู่กับดาวการเงินของท่านนะครับ ต้องทายสั้นๆเลยต้องบอกว่าเงินจะเข้ากระเป๋าเพิ่มเงินจะพุ่งผ่านบัญชีเพิ่มจะขายดีมากขึ้นสำหรับนักค้านักขาย นะครับตั้งแต่วันที่สิบสาม กรกฎาคมไปสี่สิบห้าวันดาวพระอังคารนั่นคือมานะครับในตำราโหราศาสตร์ดาวพระอังคารเนี่ยนะครับเป็นดาว ที่เกี่ยวข้องกับกิจกรรม เป็นดาวที่เป็นเทพแห่งสงคราม เป็นดาวแห่งความอดทนเป็นดาวแห่ง การขยันขันแข็งนะครับโคจรควงคู่กับดาวพฤหัสบดีเป็นดาวคู่สมพลดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นดาว ที่มันแปลว่าความอุดมสมบูรณ์ มันแปลว่าปัญญาแปลว่าการขยายตัวการเติบโตแปลว่าความเชื่อมั่นการมองโลกในแง่ดี นะฮะดาวแห่งความรุ่งเรืองและความอุดมสมบูรณ์นะฮะหรือจูปิเตอร์ ดาวพระอังคารเนี่ยยังแปลอีกว่าพวกการต่อสู้ความกล้าหาญความเป็นผู้นำความมุ่งมั่นและพลัง ฉะนั้นแล้วเนี่ย ดาวคู่นี้มันร่วมกันเป็นลักษณะเขาเรียกว่าคู่สมพลเพราะกำลังดาวมันรวมกันได้ยี่สิบเจ็ด นะครับรวมกันเจ็ดบวกสองได้เก้าเป็นกำลังพระเกตนะครับให้คุณรุนแรง ต่อดวงชะตาฉะนั้นแล้วเนี่ย ราศีต่อไปนี้มีดาวประจำตัว ควงคู่กันก่อเกิดเป็นดาวเป็นดาวเงินนะฮะควงคู่กัน คือมีราศีมีนดาวอังคารเป็นดาวประจำตัวแล้วไปควงคู่กับดาวพฤหัส ราศีแรกนี่แหละภายในสี่สิบห้าวันจะได้เงินก้อนโตราศีที่สองคือราศีกุม เนื่องจากดาวพฤหัสเป็นดาวเงินก็ควงคู่กับดาวอังคารเป็นคู่สมพล ราศีที่สามราศีพิจิกนะครับเนื่องจากดาวพฤหัสก็เป็นดาวการเงินควงคู่กับพระอังคารราศี ตุล ดาวอังคารเป็นดาวเงินควงคู่กับดาวพฤหัสบดีฉะนั้นสี่ลัคนาราศีนี้ เงินจะเข้ากระเป๋าเพิ่ม จะมีแรงขยับตัว ที่จะสร้างเงินได้เพิ่ม ความมุ่งมั่นการมีพลังการกล้าตัดสินใจการกล้า ต่อสู้นะการที่จะพัฒนาตัวเองตลอด จะนำเงินนำทองมาสู่ชีวิตช่วงนี้เนี่ยเหมาะพัฒนาวิธีการหาเงิน ลองไปหาช่องทางหาโอกาส ช่วงนี้มองโลกในแง่ดีเกี่ยวกับการเงินเข้าไว้ แล้วสิ่งดีๆจะหลั่งไหลเข้ามา คิดบวกทำบวกเชื่อมั่นและมีความสุขกับเงินทุกบาทที่เข้ามาภายในสี่สิบห้าวันนี้โอกาสทางการเงินจะเข้าแน่นอนต้องบอกว่าน้ำหนักของดาวนั้นให้กำลังคู่สมพลอันเด่นดัง นะครับนะจะนำโอกาสดีๆทางการเงินแน่นอนนะครับนะแรงขับเคลื่อนในการก่อทรัพย์หาทรัพย์เกิดขึ้นในดวงชะตาฉะนั้น สี่ลัคนาราศีนี้นะครับท่านใด ที่มีปัญหา ในเรื่องของเงินนะฮะหรือว่าในเรื่องของงานในเรื่องของชีวิต นะครับผมแนะนำนะครับของมงคลนะครับเอาไว้ติดตัวนะครับ นี่เป็นพญาเสือนั่งสะสมบารมีนี่เป็นเครื่องรางโบราณอันนี้ผมสร้างไว้เนี่ยไม่กี่องค์ผมเก็บไว้ กับผมสามองค์ เนื่องจากผมเป็นคนชอบศึกษาตำราโบราณอันนี้เป็นพญาเสือนั่งสะสมบารมีมันเหลือเลยเอามาแบ่งออกไป นะครับ ให้ท่านที่มีความเชื่อในเรื่องของเครื่องรางตัวนี้นะครับเอาไว้ยึดเหนี่ยวจิตใจ อันนี้เป็นการบูชาการสะสมบารมีของพระโพธิสัตว์ในครั้งเกิดเป็นพญาเสือด้านหลังเนี่ยมียันเถาะรันโตเป็นมหายันโบราณ เป็นยันที่แปลว่า ธรรมะ บางตำราบอกว่าพระธรรมวินัยถึง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์เนี่ยรวมอยู่ในยันนี้ยันเดียวเป็นความเชื่อตัวนี้เพราะว่ามาจากอักษรทอทงเนี่ยยันเถาะเนี่ย เป็นตัวย่อของคำว่าธรรมะนี่มียันมะอาอุแปลว่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะฮะหรือพระวิษณุพระพรหมพระนารายณ์นะในตำราโบราณบอกว่าด้านล่างเนี่ยยังมี ยันนะมาจากยัน ยันนะเนี่ยนะค้าขายนะเมตตามาจากนะโมพุทธายะแปลว่าพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ที่ลงมา ตรัสรู้ในภัทรกัปนี้ฉะนั้นแล้วความหมายยันที่อยู่กลางตัวเสือนี่ เสริมดวงมากนะครับหนุนดวงทุกด้านเสริมความมั่งคั่งบารมีอำนาจบางคนได้ไปได้เงินเฉียดล้านนะ บางคนเนี่ยเป็นเจ้าของกิจการใหญ่โตแต่เขาไม่เปิดเผยเขาได้ไปเขาบอกไปดีลงานร้อยล้านที่ต่างประเทศสำเร็จ แต่บางคนได้ไปเนี่ย ได้ขั้นได้ตำแหน่งก็มีเสริมพวกท่านใดที่ทำงานราชการหรือทำงานในบริษัทองค์กรต่างๆตัวนี้เนี่ยนะครับเป็นการบูชาการสะสมบารมีของพระโพธิสัตว์ก่อนตรัสรู้เนี่ยในช่วงที่เกิดเป็นพญาเสือ นะครับนะในอากัปกิริยาบำเพ็ญภาวนาในลักษณะนั่งนะครับพญาเสือนั่งสะสมบารมี นะครับนะผู้ใดอยากได้ก็มันมีจำนวนจำกัดนะถ้าหมดแล้วก็หมดเลยนะอันเนี้ยนะครับเพราะว่าเป็นเครื่องรางที่สร้างจากพิธีกรรมโบราณและใช้ ตำแหน่งดวงดาวตามหลักวิชาโหราศาสตร์ภารตะในการปลุกเสก อยู่พื้นที่แสดงสินค้าหน้าช่อง TikTok ก็มีนะแต่ราคาจะสูงกว่าถ้าอยากได้ถูกกว่านั้นก็ลองทักแอดมินไป นะครับแต่ว่าอันเนี้ยนะครับเป็นเป็น ขนาดพกติดตัวเอาใส่กระเป๋าสตางค์ได้มีคาถาสั้นๆให้ท่องนะครับ ก็สำหรับอันนี้มันเป็นเครื่องรางนะครับนะก็ มีประสบการณ์ เนี่ย ก็เอาให้ดูคร่าวๆนะเนี่ยคนนี้เขาบอกว่าบูชาพญาเสือเขาไลน์มาบอกบูชาพญาเสือกับอาจารย์ไปสามเดือนแล้วเนี่ยตอนนี้ค้าขายดีมากได้ยอดขายจากเดือนละหมื่นกลายเป็นเดือนละแสนปังมากๆขอสอบถามเพิ่มเติมมีเคล็ดบูชาเพิ่มไหมคะเนี่ย อันนี้ก็เป็นประสบการณ์นะนะครับ ก็ เสริมดวงทุกด้านนะครับ สำหรับท่านใดอยากจะ แก้ปัญหาในเรื่องของใบหน้าหมองคล้ำอยากหน้ามีออร่าออร่าในแบบแต่ละคนมันแตกต่างนะ นะครับ คือออร่าในแบบฉบับของคุณเนี่ย คือแบบว่าเวลาหน้าขาวเนี่ยมันไม่ขาวเกินตัว นรลักษณ์มันจะถูกหมายถึงงอเฮงเนี่ยมันจะถูก แต่ถ้าขาวเกินตัว ขาวจนซีด ก็ไม่ถูกโฉลกกับผิวพรรณตัวเองเนี่ยมันก็ไม่ดี นะครับฉะนั้นแล้วเนี่ย ผมแนะนำตัวนี้เลยใครที่มีปัญหาผิวหน้าหมองคล้ำมีริ้วรอย นะฮะแต่ตัวนี้เนี่ยจะใช้จะเน้นในเรื่องของผิวหน้าดูอ่อนเยาว์มีออร่าผ่องตามสภาพผิวของแต่ละคน ไม่กัดหน้า ตัวนี้อุดมไปด้วยคุณค่าสามคุณสมบัติโดดเด่น หนึ่ง ฟื้นฟูและบำรุงด้วยสารสกัดจากสมุนไพรไทย ทั้งห้าตัว ที่ มีคุณสมบัติในเชิงความงามตามวิทยาศาสตร์นะไม่ว่าจะเป็นพวกว่านสาวหลงว่าน นางคำว่านหางจระเข้อย่างเงี้ยนะครับ ว่านไผ่อย่างเงี้ยช่วย ลดรอยสิวขับสิวสิวดูจางลง ว่านนางคำอย่างเงี้ยพวกกักฝ้ากระจุดด่างดำอย่างเงี้ยก็จะดูจางลงนะครับ ว่านสาวหลงเนี่ยผัดเซลล์ผิวใหม่อย่างเงี้ยนะฮะคือคุณจะรู้สึกมั่นใจอ่ะนะเมื่อหน้าคุณผ่องแบบเป็นธรรมชาตินะเวลาคุณติดต่องานค้าขายหรือเจรจา รวมถึง อ่ามันจะดึงดูดโชคลาภดึงดูดสิ่งดีๆมาสู่คุณเมื่อหน้าคุณผ่องตามธรรมชาติไม่ได้ขาวเวอร์เกินนะครับ นะมันก็จะเข้านรลักษณ์ของคุณนะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเป็นแบรนด์อุณาโลมนะครับซึ่งออกแบบให้มีสัญลักษณ์ เหมือนกับยันอุณาโลมที่มักปรากฏอยู่บนกลางหน้าผากของพระพุทธรูปโบราณที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทย ตัวนี้เนี่ยนะครับ เป็นความเชื่อที่ว่าสัญลักษณ์อุณาโลมเนี่ยมันเป็นยันโบราณที่หมายถึงนิพพานหรือหมายถึงจุดมงคลสูงสุดของชีวิตความเจริญรุ่งเรืองสูงสุดของชีวิตคุณจะได้รับการยอมรับในวงสังคมที่คุณอยู่ ตัวนี้จะเสริมโชคลาภดึงดูดสิ่งดีๆเนื่องจากมีสารสกัดจากว่านสมุนไพรไทยเนี่ยมันมีความเชื่อในพงศาวดารกษัตริย์บางพระองค์เนี่ยใช้เสริมดวงชะตาใช้ดูแลผิวพรรณด้วย นะใช้พกติดตัวเพื่อออกรบเช่นว่านไพรอย่างเงี้ย นะครับว่านสาวหลงอย่างเงี้ยนะครับหญิงสูงศักดิ์นะครับก็ใช้เสริมเสน่ห์ดึงดูดความรักนะครับแล้วใช้ดูแลผิวพรรณอย่างเงี้ยผัดเซลล์ผิวใหม่อย่างเงี้ย นะฮะตัวนี้เนี่ยนะครับนะก็ มีทั้งผลไม้ต่างประเทศเช่นพวกผลเซียซึ่งเป็นผลไม้มงคลฉะนั้นเนี่ย ทุกอย่างที่อยู่ในนี้เนี่ยมีความเป็นมงคลกับชีวิตของคุณเมื่อคุณใช้เวลาเราใช้อะไรแต้มหน้าเนี่ย มันก็ควรเป็นของมงคลเพราะใบหน้าเป็นจุดมงคลที่สุดนะครับนะก็มีแต่โบราณฉะนั้นแล้วเนี่ยตัวนี้เนี่ยนะครับนะก็เหมาะสำหรับท่านที่จะใช้เสริมความมั่นใจใช้กันภัยใช้เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจด้วย ขวดใช้แล้วก็อย่าทิ้งเพราะว่าเป็นมีสัญลักษณ์มงคลเวลาคุณพกติดตัวเนี่ยไปไหนมาไหนก็เหมือนมีเครื่องรางหรือคุณทาหน้าก็เหมือนมีของมงคลอยู่บนใบหน้าก็ไม่ต้องพกเครื่องรางอันนี้ก็เสริมดวงคุณโดยปริยายนะฮะได้ทั้งความงามได้ทั้งความเชื่อนะครับเพื่อป้องกันคุณให้คุณดูอุ่นใจนะครับอันนี้ก็คือเป็นแบรนด์อุณาโลมท่านใดอยากจะเป็นตัวแทนลิงก์ไลน์แอดด้านล่างลิงก์หน้าช่อง TikTok นะฮะหลายท่านก็สั่งไปเป็นร้อยๆขวดแล้วนะ นะครับบางท่านเนี่ยก็สั่งไปแค่สิบขวดก็ให้เป็นตัวแทนนะถือว่าให้ให้กันไปนะฮะตอนนี้มีลดโปรโมชั่นนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่สำหรับท่านใดซื้อขวดสองขวดก็ลดไปเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เอาไปใช้ดูก่อน นะครับนะท่านใดอยากจะสั่งทาง TikTok มันก็จะแพงหน่อยนะถ้าแบบทักมาไลน์ส่วนตัวก็อาจจะถูกกว่า นะครับก็จะให้ราคาแฟนคลับ นะท่านใดอยากจะได้นะลิงก์ไลน์แอดด้านล่างลิงก์หน้าช่อง TikTok ลองสอบถามเข้าไปสวัสดีครับนะ